เพลงสมส่องแสงนี่ก็มีช่วงหนึ่งที่จะมีการเอื้อนเสียงพลิ้ว ที่จะทำยากก็คือไม่ค่อยมีใครทำทางนี้หรอกแบบนี้เลยแล้วนะคะอย่างเช่น แสงเจิดเงยเฉิดชวี ส่องแสง สี สีชวนชม บ่มี แสง ได้สวยสม ไฟ ยม เยี่ยงรัชนี เอาแค่นี้
อืม
มันลุงลังเยอะมาก
ยากนะ เยอะจริงๆนะ
มันลุงลังทีเดียวสำหรับเอื้อนที่ไม่มีใครร้องอย่างนี้แล้ว
อันนี้คือของสายไหนครับ
ไม่แต่ร้องยากนะฮะ
สายพญาประสานดุริยศักดิ์
เพราะรายละเอียดที่ขึ้นเร็วนะมันแบบ
แล้ว
ยาก
แล้วครูสิรินี่เขา
มันมีการแบบ
ก็ไม่มีการเอื้อนอย่างนี้แสงเจิดเอ่ยเฉิดชวี
โน้ตเยอะ
อืม
ส่องแสงสี
เออตรงเนี้ย
ของเราส่องแสงสี แม่บอกว่าเขาใส่สำเนียงลาว เพราะว่าเป็นเพลงลาว
อ๋อ
สีชวนชม อันนี้เรียกว่าควงลงควงขึ้นควงลง
เพลงสมสองแสงนี่ของใครอ่ะครับ
ทำยาก อ้าวมาจากลาวดวงเดือนไง
ถ้า อ๋อ
ขยายเป็น3ชั้นตัดเป็นชั้นเดียว ลาวดวงเดือนของ ใครนะ
อ๋อ
กรมหมื่นพิชัยมหินทโรดม ภูเพน
สิทธิ์ร้องลาโรงเรียนเลย
โอ้ละเนาะ
อาจารย์ครับคือ ผมสงสัยอยู่นิดนึงคือ อาจารย์พอจะสรุปเรื่อง การร้องเพลงไทยให้ผมได้พอแบบ พอไปโฟกัสในการฟังได้ไหมเหมือนว่า
อยากรู้
คือแบบผมอยากรู้ว่าแบบถ้าผมจะฟังเพลงไทยเนี่ยฟังการร้องไทยเนี่ยผมควรจะฟังจุดไหนโฟกัสตรงไหนว่าจังหวะดี เอื้อนดีหรือเมโลดี้สวยอะไรอย่างเนี้ยครับควรจะโฟกัสฟังเขาตรงไหนฟังนักร้องตรงไหน
หนึ่งคือถูกทำนองเดิม คือทำนองลูกตบไม่คลาดเคลื่อน สอง เสียงดีสามจังหวะไม่คลาดเคลื่อนคือจังหวะยังไงก็ต้องไม่คลาดเคลื่อนก็ต้องลงจังหวะ ถึงแม้จะย้อยอย่างไรมันก็ลงต้องลงย้อยลง
อืม อืม
จังหวะไม่คลาดเคลื่อน บางคนฟังแล้วเสียงไม่ให้มันคือไม่น่าฟัง เพลงมันต้องร้องให้น่าฟัง
อ่า
คือเสียงไม่ดีเนี่ยร้องได้ก็ได้ แต่ว่ามันไม่ถึงขั้นเพราะ
อืม
มันไม่ถึงขั้นที่จะไปฟังว่าเพราะ มันจะไปสู้แข่งกับคนเสียงดีนะมันก็แพ้เสียงเขาแล้ว เรียกว่าแพ้ตั้งอยู่ในมุ้ง
อืม อืม
ถ้าเสียงไม่ดีเนี่ยไปหัดอย่างอื่นไปขับรถ อย่าไปร้องเพลง นี่มา 50% นะ
อืม
ของเรื่องเสียง
อ๋อ
หนึ่งเสียงดีสองจังหวะไม่พลาดสามถูกทำนอง รู้แต่ว่าจะตกแต่งอย่างไรอ่ะอยู่ที่ความชอบไม่ชอบอันนี้เป็นศิลปะ
อืมคือรายละเอียดในการเอื้อนการย้อยอะไรก็
อันนั้นเขาเทคนิคแต่ละคน
เป็น
มันเป็นศิลปะไง
เฉพาะทางไป
ศิลปะเนี่ยมันไม่มีถูกผิด อยู่ที่ชอบไม่ชอบคุณชอบไหมที่ครูร้องนี่
อ๋อ
ถ้าคุณชอบโอเค
อืม อืมอืม
ถ้าคุณไม่ชอบคุณไปชอบที่ไม่มีตกแต่งมากก็แล้วแต่ อันนี้อาจจะฟังยากแต่ว่าพูดถึงราวดวงเดือนเนี่ย ถ้าร้องเรียกว่าโอ้ละนอดวงเดือนเอ่ยพี่มาว่าวรักเจ้าสาวคำดวง อันนี้ธรรมดา
ครับ
ที่เขาเรียกว่าร้องดาดดื่น
อาจารย์เดือนดีทั่วไป
ดาบดึก
ทั่วไปถ้าจะร้องให้เพราะก็โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาว่าวรักเจ้าสาวคำดวงเนี่ย โอ้ดึกแล้วหนอต้องขึ้นสูงโอ้ ดึกแล้วหนอ เสียงต้องถึงพี่ขอ ลา ลวง อย่าไปอกกันนะ อกพี
โอ้พี่
่
อกนี่
เป็นห่วง
เป็นหัว
ไม่ใช่อกพี่เป็นห่วง ไม่ใช่ไทยสากล อกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ย
เสียง
ขอลา แล้ว เจ้าแก้วโกสุม ดนตรีสากลไม่มี
ขึ้นไปด้วย
ที่จะอมเสียงแล้วกลืนลงไปในท้องแล้วเสียงยังออกมา
อืมใช่
ยังไงครับอาจารย์
ไม่มี
ขออีกรอบ
อืม
ขอลา แล้ว เจ้าแก้วโกสุม
อ๋อ
นี่อมเสียงกลืนเสียง เขาร้องมันยังไม่ถูก
เออ
มันต้องไปเป็นคลื่น
อืม
คลื่นใหญ่คลื่นละเอียด มันถึงจะเพราะในการเอื้อน ไม่ได้หักเอื้อนอย่างเพลงจีน ถ้าเพลงจีนมันต้องหักเอื้อน
อืม
มันถึงได้เป็นสำเนียงภาษา มีวิธีร้องต่างกันไป ขึ้นไปนั่งบนกำแพงเออเอยแสงตีคิมพยักยิ้มให้ข้าศึกเออเอยนึกชะงนไพรีมิได้แจ้งเออเอยแห่งยุบนเออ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 เอยเอื้อนจีนต้องเอื้อนอย่างนี้
แต่ว่าผมเห็นนักร้องไทยเพลงไทยเดี๋ยวนี้เด็กๆหรือว่าผมเปิดใน YouTube เลย ร้องแบบแข็งๆแบบนี้เยอะนะครับ
ซึ่ง
การร้องเพลงไทยเนี่ย
ร้องไม่เป็น
ผม ปกติผมไม่ค่อยเห็นเพลงไทยที่ร้องแล้วหวานๆละเอียดละเอียดไม่ค่อย
ร้องไม่เป็นเป็นอะไรที่มันยากจนคนเข้าไม่ถึง นักร้องหายากยิ่งอย่างกับงมเข็มในมหาสมุทร เข้ามาเรียนนี่มีแต่นักดนตรีล้วน
อืม
มีนักร้องคนหนึ่งสองคนบางปีไม่มีนักร้อง
อืม เออร้องยากเพราะผมฟังยังไม่ค่อยไม่ผมยังไม่เคยเห็นนะที่แบบว่าเฮ้ยทำไมที่อาจารย์ร้องมันไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นที่ผมฟังทั่วไปมันจะแบบว่าทำไมเพลงไทยมันจะต้องเสียงแบบแข็งแข็งแผดแผดด้วยนะอะไรอย่างเนี้ย
ของครูอยู่ในสายเลือด
อืม
ครูเรียนมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ เพราะแม่ครูเป็นนักร้อง
<laughs> แม่ร้องตลอด
มันยากแต่เวลานี้ก็ครูก็ปั้นเข้าไปได้หลายคนอยู่ที่เก่งๆแล้ว ตอนนี้มีคนหนึ่งชื่อเจ้าตัวเล็กแต่ไปสอนอยู่ที่มหาลัยราม ธรรมศาสตร์ ไปอยู่นั่นแล้ว แล้วก็เก่ง
สอนอะไรครับชมรมหรือว่า
รู้จะเข้าไปเลยอ่ะเจ้าตัวเล็กชื่อจริงลืมไปแล้ว
สอนธรรมศาสตร์
เด็ก
ดนตรีเหรอครับ
ดนตรี
ธรรมศาสตร์รังสิต
ที่นี่
ท่าพระจันทร์
ท่าพระจันทร์
อ๋อแต่เขาไม่ได้มีเอกดนตรีแต่เขาไปสอน
สอนทั่วๆไปมั้ง ครูสิริเป็นคนฝากเข้าไป
สิริ
วิชเวท
สิริเขาสายไหนอะครับ
เขาจบสังคมมาจากธรรมศาสตร์
ไม่เหมือนว่าสายพระยาหรือสายอะไร
อ๋อเขาเป็นหมื่นขับคำหวาน
อืมขับคำหวาน
เขาสายนั้นแล้วก็ครูเหนียวสายครูเหนียวดุริยพันธ์บางลำพู
หนึ่งวิริยพันธ์ ครับ
พญาสนอ
อะไรสนอ
แต่เขาก็เรียนกับครูจันทนาสายของหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ครูจันทนาเนี่ยเป็น นักร้อง มีอยู่สองคนจันทนากับ ครูองุ่น
มีเสน่ห์กับหมานะล่อหมาได้ตลอด
คู่กันมาหลวงประดิษฐ์ต่อจากปากท่าน
อื
สองคนนี้ครูองุ่นเพิ่งตาย
ม
ห้ามหมาไม่ได้เลยเราดูสิ
ไปจันทนาตายนานแล้ว ครูก็ได้มาเป็นศิษย์ครูองุ่น อยู่ระยะหนึ่ง
อืม ร้องยากนะเพลงไทย
ไอจะถามก็ถามมา นี่ครูก็มีหน้าที่สอนเด็กปีหนึ่งร้องเพลง
ถ้า ถ้าฝึกร้องเพลงไทยนี่ก็ฝึกอะไรกันก่อนครับอาจารย์
ให้แม่ต่อเพลงเลยแม่ครูเนี่ย
ต้องต่อเอง
จับมาต่อเพลงเลย
แต่ว่าต้องจำเป็นต้องรู้จักเพลง จำเป็นจะต้องรู้จักต้องรู้จักเพลงดีแค่ไหนอะ
ครูว่าต้องใจรักก่อนเลยนะ ที่ใจ ถ้าใจไม่รักไม่เอาอ่ะมันยากเดี๋ยวก็หนีไปแล้ว นี่ยังเพลงยากยังขึ้นต้นมาดันเลย
<laughs> อ่าชอบ
โอ้บางเพลงยากกว่านี้มันจำยาก เอื้อนแต่ละตอนก็ไม่เหมือนกัน อย่างเอื้อนเพลงใหญ่ๆเนี่ยมันดูว่ามันอย่างพวกเพลงเชิดจีนเนี่ยมันเพลงใหญ่ใช่ไหม แต่ร้องไม่ยากถ้าร้องเพลงเป็นนะ มันยากตรงหัว
ชอบเค็มมาดิชอบมาดิ
หัวขึ้นเท่านั้น
ยังไม่ได้ใช้
แต่มันมีการโยกเสียง
ยังไม่ได้บอกเธอมาก
ถ้าโยกไม่ดีก็ไม่เพราะ จะต้องเอื้อนมาตามเสียงของปี่ได้ พอปี่เขาลอยมาให้ก็เอื้อน เนี่ยโยกเสียง เนี่ย แล้วก็ถึงจะว่าเนื้อไปวันทอง แล้วบางคนว่าเอ๊ะครูเขียนอยู่ในหนังสือ เรื่องของเทคนิคขับร้องว่า เพลงไทยเนี่ยมันมีเสียงร้องอย่างหลายอย่างอูงามีอึด้วยนะ เขายังว่าเอ๊ะเสียงอึเอามาจากไหน ร้องเพลงไทยมีเสียงอึด้วยเหรอเนี่ยน่าเกลียดคนว่าคือบุษยาชิดท้วม อยู่จุฬาไง ครูก็เลยต้องร้องให้เขาฟังว่า เพลงไทยมีเสียงอึอยู่ใน กลัวกลิ้งอยู่ในโดยเฉพาะเพลงใหญ่เช่นพอร้องขึ้นเสียงเนี่ยวันทอง สองมือประนมมัน พลันพลันกลัวมาไม่เข้าใกล้
อื ม
มันต้องหยุดอยู่ในคอพลัน
อืม เป็น เก็บหางเสียงเก็บเสียง
พลัน กลัวมาไม่เข้าใกล้ พี่ สีหมอของน้องไม่จองใคร
อืม
มีอึตลอดอ่ะ
อื
จะขอขี่พี่ไป
ม
มีไหมมีหรือเปล่า
อืมอืมอืม
เนี่ยมันมีตลอดแล้วจะไปไม่มีได้ยังไงเธอ
อาจารย์ครับแล้วร้องไทยมันมีเพลงเร็วหรือเปล่า
มี
ผมไม่ค่อยได้ยิน
ไทยเดิม
เพลงที่มันเพลงไทยเดิมผมไม่ค่อยได้ยินไม่ได้ยินเลย
มันมีก็จังหวะพวกจังหวะเพลงชั้นเดียวมันก็เร็ว
อ๋อ
เพลงชั้นเดียวว่าเวลา ถึง ทำนองสุดท้ายที่มันเป็นเพลงเขาอะนะสามชั้นสองชั้นชั้นเดียวชั้นเดียวเนี่ยเร็วก็ร้องลอดเครื่องเข้าไปเลยแป๊บเดียวจบแล้ว
อาจารย์โชว์แล้วไหนครับผมไม่เคยฟังเพลงเร็วเพลงไทย
ก็ต้องดูนึกว่าเอา โอ้ว่าโอ้จันทราเอ้ยเดี๋ยวนึกเนื้อก่อน นึกเนื้อไม่ออกว่าจะเอาเนื้ออะไรดี ต้องครูก็จำเนื้อไม่ค่อยได้มัน ตั้งตาคอย อ๋ออันนี้ราตรีประดับดาว นี่ไม่รู้เพลงอะไรนะนึกเนื้อดีได้ยังพรุ่งนี้นี่จะเป็น อย่างไรเล่าจะลำบากยิ่งกว่าเก่าเออเงยหรือไรนั่นคิดขึ้นมาน้ำตาตกอกใจตันกลับวันวันหวนคำนึงเอยถึงขุนช้าง
อ๋อ
ในชั้นเดียวมันจะเร็วอย่างนี้ตลอดทุกเพลงเลย มีคำคำทั้งนั้นไม่ค่อยมีเอื้อน
เทมโปประมาณ100
อย่างที่เราสอนเด็กๆนักเรียนก็มีเพลงชั้นเดียวนะเพลงนาคราชอะไรเงี้ย นาคราช เออ เราช่วยกันซื้อผ้าเอยมาทำธงเรียกไตรรงสวยงามเอยด้วยสามสีน้ำเงินใหญ่อยู่ในเอยสดใสดีสองข้างมีขาวผาดเอยสะอาดตาเนี่ย นี่ชั้นเดียว ลิเกเอาไปร้องนะแม้ไม่ได้กูจะปล้ำ เอยเอาคำเมีย
อ๋ออ๋อคือ มัน อ๋อผมเข้าใจละคือเราจะผมมักจะได้ยินไงร้องเร็วๆเนี่ยในพวกลิเกมากกว่า
แต่เขาก็เอาชั้นเดียวไป
แต่ว่าลิเกเขาจะร้องไม่หวาน คือผมว่าเวลาขนาดอาจารย์ร้องเพลงแบบเร็วเนี่ยยังรู้สึกความละเอียดในการเขาเรียกเอื้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันติดไงครูติด
แต่ว่าของลิเกเหมือนจะแบบว่าจะ เอาสนุก
เพราะว่าแม่จะสอนละเอียดมากอย่างช่วงนี้จะต้องทำเสียงโหยเสียงหวนอย่างช่วงนี้ต้องเสียงเบาตรงนั้นเสียงดัง ช่วงนี้จะต้องใช้เสียงผีมีด้วยนะคือที่ไม่ใช่เสียงจริง ไม่ใช่เสียงจริงมันเล็กแหลมเกินไปแล้วเสียงผีนี่ใช้บ่อยไม่ได้คนฟังไม่ได้รำคาญ
สักท่อนนะคะอาจารย์
สักท่อนนะอาจารย์
หนาว น้ำค้าง
โอ้โห
ร่าง พรหม เนี่ย
อืมผมฟัง
ตรงน้ำค้างนี่แหละสูงปิดเลยเธอ มันเกินบรรทัด5 เส้น
ผมเคยฟังเพลงฝรั่งนักร้องฝรั่งคนหนึ่งก็จะมีร้องแบบนี้เหมือนกันนะฮะคือแบบขึ้นโน้ตปี๊ดปี๊ดขึ้นมา